เดี๋ยวเอาของขึ้นรถให้พี่ด้วยนะ รัน สาวใหญ่เจ้าของโรงงานทำกระเป๋าย่านจอมทอง กล่าวบอกเด็กหนุ่ม ที่หน้าร้านขายอุปกรณ์เครื่องมือทำกระเป๋า แถวแถววงเวียนใหญ่ ครับผม เด็กหนุ่มพนักงานในร้านตอบกลับมา พร้อมรอยยิ้มที่เย้ายวน ออส เป็นเด็กหนุ่มรูปร่างกำยำ สูงราวร้อยเจ็ดสิบ หุ่นบึกบึนจากต่างจังหวัด เขาทำงานอยู่ที่ร้านนี้มาหลายปี จนคุ้นชินกับรัน ที่มาซื้อของบ่อยๆที่ร้าน และออสเอง ก็รู้ได้ว่ารันเป็นแม่ม่าย ทุกครั้งที่รันมาที่ร้าน เธอจะพูดจาหยอกล้อ กับพนักงานในร้านเกือบทุกคน พนักงานทุกคนในร้าน ต่างก็ชื่นชอบ และสนิทกับเธอในระดับหนึ่ง ร้านเอง แอบชอบเด็กที่ร้านนี้ เพราะพูดจาทะเล้น ทะลึ่ง และหุ่นดีกันเกือบทุกคน เนื่องจากพวกเขาทำงานค่อนข้างหนัก ต้องยกของและขนของทั้งวัน รันกลับมาถึงบ้านในตอนค่ำ เธออาบน้ำ และลงมานั่งพักที่โซฟาในห้องนั่งเล่น ติ๊ดติ๊ด เสียงริงโทนของโทรศัพท์ของเธอดังขึ้น ฮัลโหล สวัสดีครับเจ๊ ผมออสนะครับ จากร้านขายเครื่องมือทำกระเป๋าครับ อ๋อค่ะ มีอะไรล่ะคะ มีอะไรหรือเปล่าคะน้อง การตอบเด็กหนุ่มกลับไป เจ๊ลืมกระเป๋าไว้ที่ร้านนะครับ แล้วร้านก็จะปิดแล้ว จะให้ผมเก็บเอาไว้ที่ร้านเลย หรือว่าเจ๊จะมาเอาครับ เด็กหนุ่มตอบกลับมา อ๋อเหรอคะ แต่มาพี่กลับถึงบ้านแล้วนะคะ ทำยังไงดีอ่ะ พี่มีของสำคัญอยู่ในนั้นด้วยค่ะ บ้านน้องอยู่แถวไหนคะ อยู่ใกล้ๆบ้านพี่หรือเปล่า ถ้าอยู่ใกล้น้องช่วยเอามาให้พี่หน่อยได้ไหมคะ ที่บ้านของพี่ เดี๋ยวพี่ส่งโลเคชั่นไปให้ค่ะ รันตอบกลับเด็กหนุ่มกลับไป พอได้ครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ในตอนเย็นๆนะครับ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ รันตอบกลับเด็กหนุ่มไป ทางนั่งลงที่โซฟา และนั่งจิบเบียร์นั่งชิวๆไปพลางๆ บ้านของรัน อยู่ด้านหลังของโรงงาน เงียบ สงบเป็นส่วนตัว รันชอบพาเด็กหนุ่มๆมาปาร์ตี้หาความสุข สนุกสนานกินดื่มที่นี่ประจำ เสียงรถมอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าบ้านแล้ว เข้ามาเลยนะคะไม่ต้องเกรงใจค่ะ รันตะโกนบอก เด็กหนุ่มคนนั้น พลางมองไปที่เด็กหนุ่มคนนั้นที่เดินเข้ามา เขาใส่กางเกงขาสั้น และเสื้อกล้ามสีดำ ทำให้เห็นหัวไหล่ขนาดใหญ่และรอยสักบนหัวไหล่ของเขา ความกำยำล่ำสัน มาดเมน บวกกับหน้าตา ที่เป็นเด็กหนุ่ม วัยกลัดมัน ทำให้รัน มองเด็กหนุ่มคนนี้อยู่นาน นั่งก่อนสิคะน้อง ขอบคุณนะคะที่เอาของมาให้ค่ะ รันกล่าว พร้อมกับสบตาเด็กหนุ่มคนนั้นอย่างหวานซึ้ง ตอนนี้ รันที่เป็นสาวใหญ่อารมณ์เปรี้ยว เมาเบียร์เล็กน้อย เธอแสดงอาการยั่วยวนเด็กหนุ่ม ออกมาอย่างเห็นได้ชัด ครับผม เด็กหนุ่มตอบกลับมา พร้อมนั่งลงที่โซฟาข้างๆรัน เด็กหนุ่มเอง ที่เคยหยอกล้อเล่นกันกับรันที่ร้านบ่อยๆเขาเองก็มีความชื่นชอบในตัวรันเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว วันนี้เขาได้มีโอกาสอยู่กันสองต่อสอง เขารู้สึกดีมาก เขามองไปที่รัน ที่ใส่กางเกงขาสั้นสีแดง และก็อกแอวลอย ลายดอก ทำให้มองเห็นถึงความอวบอิ่ม ขาวนวล เซ็กซี่ของรันอย่างถนัดตา เดี๋ยวพี่ขอเลี้ยงเบียร์น้อง แทนคำขอบคุณนะคะ สุดหล่อ รันพูด พลางยิ้ม แล้วรินเบียร์ลงแก้วของเด็กหนุ่ม ในบ้านสองต่อสอง จนเวลาผ่านไปราวครึ่งชั่วโมง ทั้งสอง เริ่มมีอาการเมาเล็กน้อย และพูดคุยกันอย่างถูกคอ เสียงมอไซค์เข้ามาจอดในบ้านของเธออีกคัน พร้อมร่างของเด็กชายหนุ่ม ที่สูงใหญ่ ราวร้อยเก้าสิบเซน ในชุดเสื้อยืดสีดำกางเกงยีนขาเดฟรัดรูป อ๋อ เด็กที่พี่นัดไว้อะค่ะ รันหันมาบอกออส แล้วยิ้ม ชายหนุ่มคนนั้นเดินเข้ามานั่งที่โซฟา พร้อมกล่าวทักทายออส สวัสดีครับ ผมกันครับ ผมออสครับ เด็กหนุ่มกล่าวกลับไป วันนี้เต็มที่นะครับ กันพูด พร้อมมองไปที่ออส แล้วยกแก้วเบียร์ขึ้นมาชน ออสชนแก้วตอบด้วยความงุนงงในคำพูดของกัน อ๋อ พี่นัดกันมามีความสุขกันในคืนนี้อะค่ะ ถ้าน้องสนใจ ก็อยู่ด้วยกันต่อได้นะคะ รันพูด พร้อมเอามือ ไปจับที่มือของออส แล้วลูบไล้ไปที่แขนของออสอย่างเบามือ พลางสบตา แล้วยิ้มให้อย่างหวานซึ้ง รันลูบไป จนถึงตรงนั้นของเขา ที่มันพองโต และแข็งขึ้นมาจนเป็นท่อนลำขนาดใหญ่ มันสู้มือของรันมาก ออสมองสบตารัน แล้วตอบสนองด้วยการเอนตัว ให้รัน แม่ไม้สาวใหญ่ที่กัดมัน ได้ลูบไล้ ไปทั่วทั้งตัว ไม่นานนัก ทั้งสามคนก็อยู่ในสภาพที่เปลือยเปล่า ผลัดกันหมุนเวียน ให้ความสุขซึ่งกันและกัน บนโซฟาสีดำ ทุกท่วงท่า ลีลา หลายอารมณ์ หลายท่า หลายรอบ สองหนุ่ม ที่กำลังกลัดมัน ได้อยู่กับแม่ไม้ ที่มีความต้องการสูง มาพบเจอกัน ในเวลาแห่งความสุข เสียงกระแทก เสียงคราง ด้วยความมัน ความเสียวของทั้งสามคน ดำเนินต่อไปเกือบสามชั่วโมง ความสุขที่ไม่เบียดเบียนใครของสาวใหญ่คนหนึ่ง รันนอนกอดข่าย กับร่างของชายหนุ่มทั้งสอง หลังจากที่หมดแรงจากภารกิจแห่งความสุข วันหลังแวะมาอีกนะคะ รันกระซิบที่หูของออด ซึ่งนอนอยู่ทางด้านซ้ายของเธอ พร้อมรอยยิ้ม